ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ นะครับก็ นะครับจะมาพูดถึงเรื่องการต่อพ่วง ซึ่งผมเคยทำคลิปการต่อพ่วงของ อ่ารถพ่วงคันนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็มียอดวิวไปที่อยู่ที่อ่า เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเพื่อนๆ เก้าหมื่นเก้าพัน หรือ เก้าพันเก้าร้อย ก็น่าจะ เก้าหมื่นเก้าพัน นะ น่าจะพา เก้าพันเก้าร้อย นะครับเพื่อนๆพอพอดีนะครับ หลังจากที่ทำคลิปไปก็มีเพื่อนๆอ่ามีคำถาม ถามเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตั้งศูนย์พ่วง การวางโครงสร้างของพ่วง นะครับ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะครับ คลิปนี้เราจะมาเริ่มพูดถึง งบประมาณที่ใช้ ในการทำพ่วงนะครับ ว่าจะใช้วัสดุอะไรบ้าง นะครับ ใช้จำนวนเท่าไหร่นะครับ ถ้าตีเป็นเงินจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็จะตอบเพื่อนๆว่า อีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามา ว่าผมอยากทำพ่วงลึกนะครับ ก็คือพื้นที่ใช้สอยอ่ะ นะครับ ให้มันเยอะกว่านี้นะครับ เพื่อนๆ จะสามารถทำได้ไหมนะครับ จะได้กี่เซน นะครับ เพื่อนๆอ่ะนะครับ อ่ากล่าวคือนะครับ เพื่อนๆก็ พ่วงข้างนะครับตัวพ่วงตัวนี้นะครับเพื่อนๆมิติอยู่ที่นะครับ อ่ากว้างก่อน กว้างทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับ กว้างทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับ กว้างทั้งหมดก็คือตั้งแต่เสาที่อยู่ติดกับตัวรถมาถึงเสานี้นะครับ รวมแล้วหนึ่งร้อยสิบเซนนะครับ แบ่งเป็น ภายในนะครับ กว้างข้างในแปดสิบ พื้นที่ฐานล้อฐานล้อพ่วงเนี่ยสามสิบนะครับแปดสิบกับสามสิบครับ อ่าทีนี้ ความยาวนะครับ ความยาวทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เสานี้ ไปจนถึงเสาสุดท้ายนะครับ ไปจนถึงเสาสุดท้ายนะครับ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซน ไม่รวมฝาท้ายนะครับ ไม่รวมฝาท้ายนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งมิตินี้ นะครับ ผมใช้เหล็กอยู่ที่ห้าเส้น ครับเพื่อนๆก็ซึ่งเหล็ก ทั้งหมดห้าเส้นเนี่ยที่เป็นเหล็กโครงนะครับเพื่อนๆ ที่พูดมานี้นะครับยังไม่ได้รวมนะครับยังไม่ได้รวม เหล็กที่จะมาปูพื้นนะครับ ทั้งพื้นฝั่ง ซุ้มล้อกับพื้นตัวพ่วงนะครับ และก็ยังไม่ได้พูดถึงเหล็กที่จะมาปิดด้านข้างนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเพียงแค่ตัวโครงสร้างนะครับเพื่อนๆใครมีไม้ก็ใช้ไม้ไป นะครับ อ่าถ้าใคร จะซื้อเหล็กก็อ่าอาจจะใช้เยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆซึ่งช่วงนี้ราคาเหล็กก็ค่อนข้างจะแพงนะครับก็ นะครับ อ่าที่แน่ๆเหล็กห้าเส้นหมดพอดีนะครับ หมดพอดีนะครับก็คือออกแบบมาแล้วให้หมดพอดีนะครับ อ่าประมาณนี้ห้าเส้นนะครับเพื่อนๆเหล็กห้าเส้นแล้วทีนี้ อ่า สิ่งที่เราจะต้องทำการซื้อนะครับเพื่อนๆสวิงอาร์ม นะครับสวิงอาร์ม ชุดดุมล้อนะครับดุมล้อยางนี่แหละนะครับชุดดุมล้อนะครับ โช้คอัพสองตัวนะครับจะเป็นโช้คใหม่โช้คเก่าก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีเพลาล้อ เพลาสวิงอาร์ม นะครับแล้วก็น็อตที่จะมายึดโช้คยึดอะไรเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ามันก็ต้องมีน็อตนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วทีนี้พอเราได้น็อตได้อะไรมาแล้วก็ตีงบประมาณ อ่าผมว่าทุกวันนี้มันน่าจะหลัก สามพัน แล้วนะ นะครับ ทีนี้ นะครับใน กรณีที่เพื่อนๆนะครับถามเข้ามานะครับว่าผมอยากวางความลึกนะครับความลึกก็คือความสูงของพ่วงนี่แหละนะครับความสูงของพ่วงเพื่อนๆบอกมาว่าถามมาว่าผมอยากวางสี่สิบอยากวางห้าสิบอยากวางหกสิบได้ไหม นะครับคำตอบที่ได้นะครับเพื่อนๆคำตอบที่ได้ก็คือ อ่า สามารถทำได้นะครับสามารถทำได้จะเอาสูงเท่าไหร่ความลึกเท่าไหร่สามารถทำได้อย่างเช่นของผมนี้ความลึกอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับเพื่อนๆสี่สิบเซนนะครับเนี่ยความลึกนะครับสี่สิบเซน หากเพื่อนๆอยากทำตัวพ่วงให้ สูงมากกว่านี้ อ่า สามารถทำได้แต่มันมีข้อแม้อยู่ที่ว่าหนึ่งนะครับ เพื่อนๆจะวาง ฐานพ่วงไว้ระดับเดียวกันกับพักเท้าไหม ถ้าเพื่อนๆวางตัวพ่วงนะครับวางระดับพ่วงไว้ ระนาบเดียวกันกับพักเท้าหน้านะครับ อ่า เพื่อนๆก็ต้องวัดจากพักเท้าขึ้นมาถึงแฮนด์นะครับวัดจากพักเท้าตรงขึ้นมามาเทียบระนาบเดียวกันกับแฮนด์นะครับว่ากี่เซน สมมุติ สมมุตินะ สมมุติวัดจากพักเท้าขึ้นมาถึงแฮนด์ ได้หกสิบเซน นะครับเพื่อนๆก็ต้องหักลบออกนะครับเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องหักลบออกนะครับ เพื่อไม่ให้ชนแฮนด์นะครับเพื่อนๆเพื่อไม่ให้ชนแฮนด์เพื่อไม่ให้ติดแขนติดขาเราเวลาเลี้ยว นะครับเพื่อนๆทีนี้ นะครับ มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากทำสูงนะครับแต่กลัวมันจะติดแฮนด์เพื่อนๆก็แก้ไขโดยการ วางตัวพ่วงให้ห่างจากตัวรถออกมา วางตัวพ่วงให้ห่างจากตัวรถออกมาให้พ้นแฮนด์ นะครับก็ดูจังหวะสวิงจังหวะเลี้ยวด้วยนะครับ อ่าขอให้ไม่ชนกันขอให้พ้นมือเราไม่ใช่ว่าเลี้ยวมาแล้วมือเรามาติดกับพ่วงอย่างเงี้ยเลี้ยวไม่ไปก็ไม่เอานะครับต้องห่างห่าง ระดับเนี่ยกำปั้นเลยนะครับต้องห่างเลยนะครับห่างประมาณนี้เลย นะครับเพื่อที่ให้เพื่อที่จะอ่าให้รถเราเลี้ยวได้นะครับ ไม่งั้นมันจะติดแฮนด์ นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็อ่า เป็น อ่าตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับ ที่ถามเข้ามาว่าอยากวางพ่วงอ่าที่มีความลึกความสูงเนี่ย นะครับ อ่ามากกว่า สี่สิบ เซน ห้าสิบ เซน หกสิบ เซนขึ้นไปสามารถ วางได้ไหมก็คือตอบให้แล้วนะครับ สามารถวางได้นะครับเพื่อนๆก็ต้อง อ่าวางตัวพ่วงให้ห่างจากตัวรถออกไปสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นะครับ แต่การที่เราจะวางตัวพ่วงให้ห่างจากตัวรถออกไป ถ้าพ่วงใหญ่ ถ้าพ่วงใหญ่ทีนี้มันจะไปกินเลน ไปกินเลนรถยนต์ ถ้าสมมุติว่าขึ้นถนนใหญ่ ถ้าพ่วงมันจะขยับออกไปอีกนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า อันนี้เพื่อนๆก็ต้อง อ่า ถ้าเพื่อนๆทำสูงขึ้นมาปั๊บเพื่อนๆก็ถอยออกมาห่างจากตัวรถเพื่อนๆก็ทำแคบเข้ามาอีกนะครับ อ่า หากเพื่อนๆสงสัย อ่า ถามว่า อ่า ไอ้ช่วงนี้สามสิบเซนนี่สามารถยุบเข้าได้ไหม สามารถทำให้สั้นเข้าได้ไหมนะครับ ช่วงนี้สามสิบเซนมันกินพื้นที่มันกินพื้นที่เหล็ก เปลืองเหล็ก สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆไปทำการ อ่า ผ่าสวิงอาร์มเลย ผ่า ผ่าสวิงอาร์มตัดหุบเข้านะครับเพื่อนๆ ผ่าสวิงอาร์มตัดหุบเข้านะครับ อ่า ทำสวิงอาร์มให้แคบลงนะครับ พอสวิงอาร์มแคบลงการวาง การที่เราจะวางหูโช้คด้านบนเนี่ย มันก็ต้องแคบเข้าไปด้วยนะครับ ในเมื่อฐานล้อมันแคบนะครับ เราวางเหล็กแคบ นะครับ เราก็วางเหล็กแคบลง มันจะแคบลงได้ประมาณสิบเซน นะครับ เพื่อนๆมันก็ได้แค่ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณสิบเซน นะครับ ก็คือ เท่าที่เห็นเขาทำพ่วงมานะครับ ช่วงฐานล้อพ่วงเนี่ย ผมเห็นแคบสุดอยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับ สิบห้ายังไม่เห็นนะ เห็นอยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวข้างในพ่วงเนี่ยนะครับ ผมเห็นเล็กสุดอยู่หกสิบนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีบางเจ้าทำห้าสิบนะครับเพื่อนๆ โอ้ย ใส่สอบปุ๋ยกับโบบิดพี่น้องห้าสิบเซน บ่คุ้มค่าครับ เฮ็ดก็เฮ็ดง่ายๆโลด นะครับ อ่า พ่วงบางพ่วงเอารถมอไซค์ขึ้นยังขึ้นไม่ได้เลย เพราะว่ามันสั้นมันเล็กเกิน นะครับ ทีนี้ในลักษณะของการวางพ่วงนะครับ มันก็จะไปเป็นปัญหาอีกจุดหนึ่ง นะครับ อ่า ปัญหาที่จะเจอนะครับเพื่อนๆ ปัญหาที่เจอนะครับ ก็ ส่วนมากทีมช่างจะบ่นกันนะครับ เพื่อนๆจะบ่นกันบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆ ตำแหน่งเพลาล้อ นะครับ เพลาล้อหลังนี่แหละ นะครับ อ่า พ่วงบางพ่วงเขาวางตำแหน่งพ่วงมาอยู่ระนาบเดียวกันอยู่ตรงกันเลยกับเพลา นะครับ ซึ่งวางติดกันเลยนะครับ แทบจะติดกันเลยนะครับ ไม่สามารถถอดเพลาไม่สามารถถอดล้อได้ นะครับเพื่อนๆ อันนี้ให้ระวังนะครับ เวลาเราวางตำแหน่งพ่วงฐานพ่วงเนี่ย จะต้องให้สูงกว่า สูงกว่าเพลาล้อไปเลยนะครับ ให้สูงกว่าเพลาล้อหลังไปเลยนะครับ แล้วก็ อ่าถ้าไม่สูงกว่ามันวางตำแหน่งไม่ได้ก็ต้องเอาต่ำกว่าเพื่อให้ เราสามารถสอดเพลาเข้าไปข้างในได้เพื่อที่จะทำการซ่อมแซมแก้ไขถอดล้อถอดอะไรให้มันได้นะครับเพื่อนๆอันนี้นี่ก็คือจุดหนึ่งที่เป็นปัญหา นะครับก็ อยากให้ พิจารณาณจุดนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ก็ ทำมาตอบ คอมเมนต์เพื่อนๆนะครับในเรื่องของการวางงบประมาณการใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับที่จำเป็นจะต้องใช้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนที่เพื่อนๆถามมาอยากทำตัวพ่วงลึกตัวพ่วงสูง นะครับก็สามารถทำได้ขอให้ไม่ติดแฮนด์นะครับเพื่อนๆ นะครับถ้าเป็นรถ Family นะครับอ่ารถ Family แฮนด์ก็จะสูงสังเกตไหม แต่ถ้าเป็นรถกึ่งสปอร์ตนี่แฮนด์จะต่ำนะครับดังนั้น ไอ้เจ้าตัวตัวรถที่เป็นรถผู้หญิงอ่ะนะครับ แฮนด์จะสูงจะสามารถทำตัวพ่วงได้สูงกว่านะครับเพื่อนๆ นะครับจะทำให้ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันลึกนะครับ วางของได้เยอะนะครับเพื่อนๆนะครับก็พิจารณาเอาแต่ถ้าเป็นรถ อ่า กึ่งสปอร์ตแบบนี้มันมีข้อต่อโช้คขายนะครับมีข้อต่อโช้คขายนะครับก็ซื้อข้อต่อโช้คมาใส่แล้วก็ยกขึ้นก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ยกขึ้นแล้วนะ นะครับก็ พ่วงมันก็เลยเสียศูนย์ไปนิดนึงเพราะว่าไปถอด เดิมที่โช้คหลังโนวามันสั้นไปถอดออกแล้วก็เอาโช้คเวฟมาใส่ก็เลยสูงพอมันสุดท้ายสูงปั๊บผมก็ยกหน้าขึ้นนะครับ อ่าก็เลยมายกขึ้นตามมันก็เลยกลายเป็นพ่วงตัวพ่วงที่ห่างจากพื้นมากๆเลย นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็นะครับ ในคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆในคลิปหน้านะครับก็ เดี๋ยว จะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆจะดีกว่านะครับว่า อ่าอ้อไม่ใช่ตอบคอมเมนต์นะครับก็จะพูดถึง อ่าสูตรในการตั้งพ่วงนะครับตั้งศูนย์พ่วงนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆยังมีคำถามอีกหลายๆคำถามเช่นว่ารถ อ่ารถต่อพ่วงทำไมกินยางนะครับ รถต่อพ่วงทำไมกินยางแล้วก็ อ่าต่อพ่วงมาแล้วเวลาเข้าโค้งนะครับ รถมีอาการล้อยก นะครับ ก็คือล้อพ่วงมันยกนะครับแล้วก็มีบางเคสบอกว่าอ่าถามเข้ามาว่าอ่า เวลาขับไปแฮนด์สั่นนะครับขับมือเดียวไม่ได้นะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวค่อยๆทยอยทำคลิปตอบเพื่อนๆไปเรื่อยๆเอาคลิปนี้ก็ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ